ดำเนินเรื่องมาจนถึง EP สุดท้ายของ Season 1 แล้วสำหรับซีรีส์วายเรื่องรักชอบเจ็บ หรือ Hit Bite Love The Series โดย EP สุดท้ายนี้ทางผู้จัดอย่างบริษัทจินเล่อ มีเดียเวิร์คจำกัด ได้จัดกิจกรรมให้กับแฟนคลับ ได้ร่วมชมซีรีส์ EP สุดท้าย พร้อมกับน้องๆทีมนักแสดงนำของเรื่องอย่างใกล้ชิดอีกด้วย
ครับก็ส่วนตัวผมรู้สึกตื่นเต้นฮะว่าเฮ้ยเวลาผ่านไปเร็วมากเลยจาก EP 1 จนถึง EP 6 แล้วก็ขอบคุณการตอบรับที่แบบว่าดีมากๆจากแฟนคลับทุกๆคนนะฮะใช่
ก็ตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้เนี่ยรู้ตัวอีกทีนึงก็คือเดินทางมาถึงตอนจบกันแล้วนะครับ
มันเป็นแบบ6อาทิตย์ที่มันไม่น่าเบื่อเลยแบบว่าจริงๆอยากจะให้แบบมีซีซั่นต่อๆไปเรื่อยๆเลยเพราะตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ได้เขาเรียกอะไรยังไม่ถึงตอนที่มันจะจบจริงๆใช่อยากจะให้ติดตามกัน
ก็คือวันนี้จะเป็น exclusive สำหรับแฟนคลับที่ซื้อบัตรเข้ามาร่วมชมกับเราใช่ไหม
ใช่ครับ
มีความพิเศษยังไงบ้างสำหรับวันนี้ ในสิ่งที่แบบเราจะมอบให้กับแฟนคลับที่ซื้อบัตร
มีกิจกรรมนะ
สำหรับแฟนคลับที่ซื้อบัตรมาวันนี้ก็จะได้ดูพร้อมกับพวกเราทุกคนเลยครับ แล้วก็จะมีโชว์พิเศษพิเศษให้ด้วย
ด้วย
ซึ่งจะเป็นยังไงก็ต้องไปดูในโรงนะฮะ
สำหรับคนที่ไม่ได้มาวันนี้ล่ะต้องรอรับชมยังไงบ้าง
สำหรับคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ฮะไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเราสามารถดูสดได้ทางช่องทางอมรินทร์ทีวีนะฮะเวลา 4 ทุ่มครึ่งเนาะ
ย้อนหลัง
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ด้วยทางช่อง จินเลอร์ Official นะฮะ
YouTube ได้เลย
เวลากี่โมงครับ
5 ทุ่ม 50ครับ
เดี๋ยวขอถามนิวเยียร์หน่อยครับ ตอนนี้ฉายมาถึง EP สุดท้ายแล้วอยากถามว่า ระหว่างก่อน on ซีรีส์กับหลัง on แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
เปลี่ยนไปแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นไหม
ใช่ครับ แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นครับ ทุกวันนี้ก็มีคนมาทักมากขึ้น
ตอนนี้ได้อ่านในโซเชียลของตัวเองไหมว่ามีแฟนคลับแบบจากไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยต่างชาติ
ก็เรียกได้ว่ากึ่งๆนะครับ มีทั้งคนไทยทั้งต่างชาติครับ แต่ว่า inter fan ก็เข้ามาเยอะมากขึ้นใช่
เดี๋ยวขอถามเจอครับ แล้วสำหรับเจอเราคนทักขึ้นเยอะพอๆกับเนียไหม
ก็คนก็รู้จักมากขึ้นฮะแต่คนส่วนใหญ่ก็รู้จักในนามเบอร์เกอร์เนาะเจอก็เริ่มชินละใช่ฮะ
แล้วอย่างนี้มีแผนที่จะทำซีซั่น2ไหม
ถ้าซีซั่น2ก็ต้องหวังผู้จัดนะฮะแล้วก็แฟนๆทุกคนนะฮะช่วย support เราเนาะคุณนะใช่
แล้วสำหรับเราสองคนร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง
ก็ มีความสุขดีครับ ก็เหมือนได้เจอเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งในการร่วมงาน
ใช่ฮะก็จริง ๆ ก่อนหน้านั้นน่ะเขาเรียกว่า เราไม่ได้เป็นคู่นี้เนาะแต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเราก็ได้มาคู่กันได้มาแบบ แรก ๆ ก็มีการเกร็งเวลาถ่ายอะไรเงี้ยแต่พอเราได้คุยกันมากขึ้นอยู่ด้วยกันมากขึ้น ก็มีความแบบ ice breaking เรียบร้อยแล้ว ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเข้ากับเขาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเวลาเล่นง่าย
คอยช่วยเหลือ กันและกัน
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้ามันมีซีซั่น2คือแฟนๆจะได้ฟินมากกว่าเดิมไหม
แน่นอนครับ ต้องรอติดตามซีซั่น2
อ่ะเดี๋ยวขอถามบิ๊กบ้างนะครับ
ครับผม
ตัวละครฮีด้ามีอะไรที่แตกต่างจากตัวเราบ้าง
อะไรนะครับ
ตัวละครฮีด้ามีความ
อะไรที่แตกต่างใช่ไหมครับ
ตัวเรา
ก็ในส่วนตัวฮีด้านะครับ คือเขาจะมีความเป็นแบบขี้เล่นแบบชอบแบบแกล้งแกล้งพี่อะไรเงี้ยครับแบบชอบทำให้พี่แบบหัวร้อนเล่นๆ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวผมเองผมเป็นคนเรียบร้อยมาก
ไม่ครับ ไม่จริงครับ
จริงเหรอครับ
ไม่น่าจริง
ไม่จริงครับ
ใช่ไหมว่าเรียบร้อยสุดๆก็เลยนั่นแหละครับในส่วนตรงนั้นด้วย
เพราะหลายคนชมเลยว่าเราเล่นเป็นธรรมชาติมากมันดูเหมือนเป็นตัวเองเลย
อ่า
ก็ค่อนข้าง
ก็ถูกต้องแล้วครับมันคือตัวของ
อาจจะมีส่วนบ้างครับ
แล้ว
บอกเลยครับว่าตอนแรกอะเต้กับวิกอะมีกำแพงต่อกันสูงมาก แล้วคราวนี้เหมือนอยู่ด้วยกันเรื่อยๆก็คือลองเปิดใจคุยกันเลยว่ามันเป็นยังไงไง ก็คือตอนคิวกลางๆนะครับ ก็คือแบบลองเปิดใจคุยกันว่า
ใช่
เหมือนเราได้คุยกันมากขึ้น
แบบสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
คุยกันมากขึ้น
ทุกวันนี้ก็เลยแบบกลายเป็นแบบสนิทกัน
สนิทกันแบบ
คุยกันได้
สบายทุกเรื่องเลย
ในตอนที่ต้องถ่ายทำในเรื่องของการแสดงเรามีปรึกษาพูดคุยกันไหม
ปรึกษาตลอด
ก็ปรึกษาทุกครั้งครับ ว่าซีนนี้เล่นยังไงต้องแบบรู้สึกยังไงอะไร ก็สนุกดีครับที่ได้เล่นด้วยกันก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นด้วยกัน
อ๋ออยากจะเล่นด้วยกันอีก
ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องนี้ซีซั่น2หรือเรื่องอื่นก็ตาม
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวขอถามเต้หน่อยครับแล้วเต้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เล่นคู่กับมิก
ครับก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้เล่นคู่กับน้อง เพราะว่าเหมือน เรามี passion เดียวกัน เราคุยกันตลอดว่าเฮ้ยยังไงยังไงยังไง เราแบบ มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แล้วมันเหมือนแบบมันเป็นแรงผลักดันแบบให้เราไปด้วยกันนะครับ
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวถามเกณฑ์ครับว่าหลังจากที่ซีรีส์ on เราเป็นยังไงบ้างครับ กระแสตอบรับของเรา
โดนดราม่าเฉยเลยครับว่าเป็นประธานอะไรเนี่ย ประธานชมรมดนตรีอะไรเนี่ย ทำให้แบบโชกุนไปหาเตโอครับ
มันดราม่าขนาดไหนตอนนั้น
อะไรนะครับ
มันดราม่าขนาดไหนครับ
ดราม่าก็ กลางๆไม่ดราม่ามากครับ
ประธานชมรมดนตรีที่เล่นดนตรีไม่เป็นเลยฮะ
ทำอะไรไม่
ไม่รู้ว่าจะเป็นประธานทำไม
เลย ใช่
เก๊กรออย่างเดียวยืนเก๊กรอ
จิตวิทยาสูงด้วยครับ
แล้วจริงๆชีวิตจริงเราเล่นเป็นปะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเหมือนกัน
ชีวิตจริงทำอะไรเป็นบ้าง
ตรงกับ character ชีวิตจริง
แตกต่าง
ชีวิตจริงทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่เป็นเลยดนตรีเกี่ยวกับไม่ได้เลยครับดนตรี
แล้วตัวเราประทับใจอะไรในซีรีส์เรื่องนี้บ้างจนถึงวันนี้มันจะแบบจะจบตอนสุดท้ายแล้ว
อย่างแรกก็คือประทับใจ production ทางทีมงานแล้วก็พี่ๆน้องๆด้วยกันครับที่ว่าร่วมงานด้วยกันมีความสุขอะเวลาเราอยู่กองด้วยกันนะครับก็เล่นกันหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเดี๋ยวถามเดี่ยวครับ
ครับผม
EP 5มีคนพูดถึงเราเยอะมากที่สุดเลย ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องแบบใดๆคนชมเราขนาดไหน
ก็ดีใจครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชมตัวเคนชื่นชมรักชอบเจ็บแล้วก็ชื่นชมในตัวทีมงานพวกเราทุกๆคนครับ ก็เห็นกระแสตอบรับแล้วทุกคนชอบกระแสตอบรับดีแค่นี้พวกเราทุกคนก็ดีใจมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
มีอ่าน feedback บ้างไหมเพราะเห็นแบบคนก็คอมเมนต์ด่าเราเยอะเหมือนกัน
มีครับมีครับช่วงแรกๆ EP 1 EP 2เนี่ยเขียนเรียกไงว่าเป็นตัวโดนของทุกคนเลยครับว่าทำไมทำกับโชกุนแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ แต่ก็วันนี้ EP สุดท้ายแล้วครับ ทุกอย่างที่เคนทำไปก็จะมีเหตุผลในตัวของมันครับว่าทำไมเคนถึงเป็นคนแบบนี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
แล้วเห็นว่ายิ่งเวอร์ชัน uncut นี่คือเรายิ่งแบบแซ่บสุดๆเลย
ก็ไม่รู้อะสิครับผม แต่ว่าห้ามพลาดแค่นั้นเองครับ
ยังไงเวอร์ชัน uncut นี่ต้องยังไงบ้างครับ
ช่อง uncut นะครับก็
ต้องไปทำอะไรที่ไหน
ต้องไปสมัครที่ทางช่อง YouTube ของจินเล่อครับผม แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ จะบอกเลยว่าเคนใน uncut เนี่ยเดือดจริง
เดี๋ยวขอถามพี่ฟอสหน่อยเพราะในเรื่องนี้เราร้องห่มร้องไห้ตลอดเลยยังไงบ้าง
เราบทเป็นนางส่งทั้งเรื่องเลย เหมือนหนีเสือไปป่าจระเข้
คนนี้ไม่ได้ดีอะ
เฮ้ยใช่ว่าตัวเองดีอ่ะ
ที่สุด
เอ้ย
ตอนแรก
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกัน
คือรู้ feedback ว่าตัวละครโชกุนเป็นตัวละครที่มีความแบบดราม่าแล้วก็ sensitive แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ ก็คือร้องไห้ทั้งเรื่องเลย มีอะไรนิดหน่อยก็เอะก็ร้องไห้เลย แต่ก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารนะเพราะว่าเขาก็ต้องการความรักแล้วก็เป็นคนที่พร้อมจะให้ความรักกับทุกๆคนรอบข้างตัวเองแต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับไม่เคยให้ความรักกับตัวเองเลย
สำหรับเรามันเล่นยากไหมต้องร้องห่มร้องไห้ตลอดเลยหรือเราเป็นคนเจ้าน้ำตา
ตอนแรกอะบอคิดว่าซีนร้องไห้ต้องยากแน่เลยแต่ว่าพอเราได้เล่นเป็นตัวละครโชกุนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ยากเลยครับ5 4 3 2 1ก็ร้องไห้เลย
ด้วยความที่ตอนนั้นมันอยู่ในบทบาทนะครับ พวกเราทุกคนตอนทำงานหรือว่าตอนถ่ายทำอยู่เนี่ย
ไม่ได้เป็นตัวเอง
พวกเราอินกับตัวละครแล้วก็ situation นั้นมากๆครับ จนทุกอย่างมัน flow ออกไปได้อย่างดีครับ
ก็คือเราช่วยส่ง feel ให้กับเพื่อน
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยเพราะว่ารู้ใจกัน
หลายคนบอกว่า EP 5 ตัดจบแบบงงเลยว่าแบบเราจะเลือกฝั่งไหน
มันก็ต้องติดตามใน EP 6 นี้นะครับ
ก็คือต้องติดตามวันนี้เนาะ
ใช่ต้องติดตามใน EP นี้เท่านั้น
จัดให้ครับผมจัดให้เฉยๆ
อ๋อโอเคโอเคน่ารักมาก ต้องติดตามใน EP 6 นะครับ เพราะว่าจะเป็นบทสรุปของซีซั่นนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวถามอลันบ้างครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอ่ะคู่นี้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวถามอลันบ้างครับเราเล่นเรื่องนี้เป็นยังไง
มีคนถึงนะมีคนถึง
ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ผมได้เล่นนะครับผมก็ตอนแรกก็มีความเกรงอยู่บ้าง ก็จริงๆก็ค่อนข้างเกรงแหละครับ แต่ก็มีเพื่อนๆเนี่ยแหละครับที่แบบว่าคอยช่วยคอยให้คำแนะนำแล้วก็ยังมีทีมงานร่วมกับ แล้วก็คนอื่นๆที่คอยช่วยเหลือเสมอครับผม
อืม สำหรับเราเดินทางมาถึงจะตอนจบแล้วเป็นยังไงบ้างที่ เพราะเราก็คือแบบได้เล่นใกล้ชิดกับเพื่อน
ก็จะว่ายังไงดีอะครับมันก็รู้สึกแบบว่า ดีใจนะที่ได้แบบว่ามาเล่นกับทุกคนอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ได้สนิทสนมมากขึ้นได้แบบ กลายเป็นว่าการทำงานครั้งเนี้ยมันกลายเป็นการทำงานร่วมกับเพื่อนสนิททำงานร่วมกับเพื่อนแล้วก็ทุกๆคนครับผม
ครับก็วันนี้นะฮะตอนสุดท้ายแล้ว อยากฝากทุกๆคนด้วยนะฮะซีรีส์เรื่องรักชอบเจ็บ EP 6 นะฮะอยากให้ทุกคนคอย support แล้วก็คอยรอดูซีซั่น2ด้วยนะฮะ
ครบทุกรสเลยนะ
ใช่
เผ็ดขมเปรี้ยวหวาน
มาหมดเลย
ไม่ใช่รสอย่างนั้น
อร่อยนะฮะโดยรวม
อร่อย
ฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ สนุกฮะอยากให้ทุกคนติดตามนะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกับพวกเราทั้ง 3 คู่นะฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ EP 1 จน EP นี้ EP สุดท้ายแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับ พวกเราทำเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ครับผมไม่มีใครที่จะเหนื่อยหรือว่า บ่นอะไรก็แล้วแต่ครับ พวกเราทำอย่างเต็มที่จริงๆครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากและเราจะสร้างความสุขให้ทุกคนแบบนี้ต่อไปครับ